สวัสดีครับ คือวันนี้เราจะมาต่อกันด้วยการออกเสียงประเทศเพี้ยนเปลี่ยนไปของคนไทยครับ เป็นที่รู้กันอยู่ว่าบางประเทศนั้นมีชื่ออย่างหนึ่งแต่คนไทยเวลามาเรียกแล้ว กลายเป็นอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าคนไทยออกเสียงเพี้ยน หรือบางทีเวลาเราไปเที่ยวประเทศอื่นเนี่ยออกออกเสียงสำเนียงประเทศไป เขาอาจจะไม่รู้จักประเทศเลยก็ได้ เพราะว่าคนไทยออกเสียงเพี้ยน มาเริ่มประเทศแรกกันก่อนดีกว่าครับ ประเทศฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาค้าขายติดต่อกับไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ในในสมัยแรกๆเนี่ยเข้ามาก็บอกชื่อตัวเองว่าเป็นประเทศฟรานซ์ฟรานซ์เขียนเป็นภาษาไทยนะครับว่า ฟรานซ์ออกเสียงนี้นะครับ ประเทศฝรั่งเศส ถ้าออกตามตรงตัวแล้วออกเสียงว่าฟรานซ์ ฟรานซ์ฟรานซ์ฟรานซ์มีซอโซ่นิดนึง ในตรงนี้เนี่ยคนไทยในสมัยก่อน ลิ้นไม่สามารถออกเสียงคำว่าฟรานซ์ได้ ก็เลยทำให้คำว่าฟรานซ์เนี่ยเพี้ยนจากฟรานซ์กลายเป็นฝรั่งเศส เพราะว่าคุ้นปากคนไทยมากกว่านะครับ ก็เลยเป็นที่มาของประเทศฝรั่งเศส แต่ถ้าเราไปพูดว่าฝรั่งเศสเนี่ย คนประเทศฟรานซ์เนี่ยไม่รู้จักเลย เฮ้ย คนไทยพูดอะไรเนี่ย อืม ฉันไม่รู้จักเลย ประเทศที่สองกันดีกว่าครับ อันนี้ประเทศที่หนึ่งฝรั่งเศส ประเทศที่สอง ประเทศอังกฤษ อันนี้เพี้ยนเยอะที่สุดครับ ประเทศอังกฤษเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่า เพี้ยนมาจากคำว่า England นะครับ England หรือคำว่า English เนี่ยคำว่า England English คนไทยสมัยก่อนมันสาเหตุเดียวกันเลยครับ ลิ้นเนี่ยออกเสียงไม่ได้ เลยก็ต้องออกสำเนียงว่าอังกฤษ แต่ที่นี้ครับอังกฤษเนี่ยบางคนก็ออกเสียงไม่ได้อีกเหมือนกัน มันเลยทำให้มีประเด็นว่าบางทีอังกฤษก็แตกออกมาเป็นวิลาศ ก็ไม่รู้ว่าเขาเพี้ยนกันยังไงครับ จากว่าอิงแลนด์มาเป็นวิลาศ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน มาเป็นวิลาศบ้าง แล้วก็ประเทศที่สามครับ อันนี้คือประเทศ อ่า เดี๋ยว อ่า อันนี้ผมเอาชื่อ ชื่อเต็มๆของประเทศนี้ก่อนครับ ประเทศนิปปอน หลายคนจะไม่รู้เลยครับ ประเทศอะไรเนี่ย ชื่อนิปปอน จริงๆแล้วครับ นิปปอนเนี่ย เป็นชื่อเรียกตัวเองของประเทศญี่ปุ่นครับ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกตัวเองว่าชาวนิปปอน แต่ชาวต่างชาติเนี่ยเรียกว่าเจแปน ก็เป็นชื่อที่ชาวต่างชาติตั้งให้มาอีกทีนึง ชาวนิปปอน คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเองว่านิปปอน นิปปอน นิปปอน แต่พอชาวนิปปอนเนี่ยติดต่อค้าขายกับประเทศจีนนะครับ เดินทางเข้าสู่ประเทศจีนครับ พอมาเดินเข้าสู่ประเทศจีน ประเทศจีนไม่เรียกนิปปอนแล้ว ประเทศจีนไม่เรียกนิปปอนแล้ว เรียกว่ายิปปอน ชาวยิปปอน ชาวยิปปอน ยิปปอน ยิปปอน พอชาวยิปปอนเสร็จจีน มีการค้าขายกับไทยครับ มีการค้าขายกับไทย พอมาถึงไทยไอ้คำว่ายิปปอนที่แปลว่าชาวนิปปอนหรือชาวญี่ปุ่นเนี่ย มันก็เพี้ยนไปอีก จากยิปปอน ยิปปอน ยิปปอน ยิปปอนกลายมาเป็นญี่ปุ่น <laughs> ก็อันนี้พอเดาได้ครับว่า เพี้ยนมายังไงจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมาเป็นญี่ปุ่น นี่แหละครับคือเกร็ดเล็กๆน้อยๆของการออกการออกเสียงประเทศเพี้ยนของคนไทยครับ